สวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนนะเป็นแบบอย่างที่ดีโควิดระลอก3นี่ไม่ต้องกลัวอุตรดิตถ์จะมาไม่ถึงแน่นอนนะฮะ มา ต้องบอกว่าขอชื่นชมกันจริงๆนะฮะพี่น้องชาวอุตรดิตถ์นี่สวมใส่หน้ากากแล้วลูกศิษย์นี่ก็ใส่ทุกคนนะนี่ตาจันก็ใส่ นะฮะพี่ตั้มพี่สุริยาเนี่ยใส่กันหมดนะฮะ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยกันหมดทุกคนเหมือนกัน
ไม่ต้องก้มหน้านะครับมองหน้าหลวงตาได้นะครับมองหน้า
ถ่ายเฉียงๆแม่ซูมไปถ่ายเลยเร็วเร็วเดินแล้วเขาเดินแล้วมา สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
ถวายครับแม่ยกของถวาย
ใส่หน้ากากอนามัยด้วยค่ะปิดปากค่ะ หน้ากากอนามัยมีไหมหน้ากากอนามัยมีไหมไปถอยหลังไปก่อนเลยไม่มี
จะให้ท่านเหยียบพี่ยกเลย
หน้ากากอนามัยไม่มีได้ยังไง
ยกเลย
นะฮะไม่ได้นะครับหน้ากากอนามัยนี่บอกไม่มีเนี่ยคนอื่นเขาใส่กันหมดเนี่ยหันไปมองคนอื่นเขาหรือเปล่า แม่เดี๋ยวจะเอาเชื้อมาติดชาวบ้านเขาอีกนะฮะ เอาเชื้อมาติดคนอื่นไม่ว่าเอาเชื้อมาติดหลวงตาบุญชื่นนะฮะไม่ได้เลยนะฮะ ต้องมีความเข้มงวดกันสักนิดนึง
หลวงพ่อมุ่งเผยแผ่ธรรมะอย่างเดียว
ยกไว้รอเลยนะครับ
มองหน้าได้ครับ
มีพระเดชพระคุณนะฮะท่านเจ้าวาด วัดคุ้งตะเภาท่านก็เดินมาส่งนะฮะเดี๋ยวจะเดินไปส่งกันถึงซุ้มประตูหน้าวัดเลย ยกประเคนสองมือเลยครับยกประเคนสองมือเอาผ้าออกมาไกลๆ ผ้าจะให้ท่านเหยียบหรือว่าจะนั่งเองพี่ถ้าให้ท่านเหยียบพี่ถอยหลังลงไปแล้วยกน้ำเลยครับพี่ ยกน้ำเลยครับนั่นแหละครับถูกต้องครับผม ถอยหลังไปหน่อยจะให้ท่านเหยียบถอยหลังไป ครับขอบคุณครับนี่หน้ากากอนามัยทำไมไม่ใส่กันมา
ได้นะครับ
ถ่ายข้างๆผมยังถ่ายข้างๆเลย
ผู้หญิงถ่ายข้างๆนะครับ
ถ่ายข้างๆข้างๆ
ลองไปแยกปากถนนเสร็จก็จะเลี้ยวซ้ายไปบ้าน
หน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่มาแม่จะมายืนขวางหน้ากันอีก บอกให้ใส่หน้ากากอนามัยกันมานะฮะก็ไม่รู้เป็นไงอึดอัดหรือเปล่า ก็เน้นย้ำนะให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะแหมเมื่อวานนี้ทำลายที่จังหวัดแพร่ก็ไม่สวยงามวันนี้จังหวัดอุตรดิตถ์ต้องไม่มีแบบนั้นนะฮะ ก็ในนามฮะสื่อมวลชน ไม่มีข้อแม้ นะครับลูกศิษย์ก็ใส่เหมือนกันนะฮะดูเป็นตัวอย่างด้วย หลายคนบอกโอ้โหทำไมพูดไม่เพราะเลย ป๋าหน้ากากอนามัยมีไหม ไม่ได้เอามาอ้าว <laughs> นะนี่ก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันอีกแล้ว ใส่มีไหมหน้ากากอนามัย ภาพออกไปก็ไม่สวยอ้าว ก็ตามภาพนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ขวางทางหลวงตานะครับถอยหน่อยถอยหน่อยนะครับยกน้ำจับน้ำถวายนะครับ
ถ่ายตะแคงพี่เอียงๆอย่ามาขวางทางท่านเลยถ่ายเอียงๆอย่างผมเนี่ยพี่ไปยืนขวางท่าน ครับผมเนี่ยยืนตะแคงตะแคงพี่ แม่มายืนกันอยู่นะฮะริมถนนกันเลย หลายคนหลายท่านนะฮะแหมรักใคร่ห่วงใยหลวงตานะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย นะครับไม่รู้ว่ารักแบบไหนไม่รู้ว่าศรัทธาแบบไหนกัน ก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยไปใส่หน้ากากมา ไปเร็ว เอาชวนแล้วไปเลยไปเลยป๋าไปเลย
เลาะเส้นแล้วหลวงตาเลาะเส้นนี่เลยหลวงตาเลาะเส้นขาวที่เดินไปไหนครับ